G GBP/NZD นะครับ ใน Time Frame Daily นะครับ มีสัญญาณกลับตัวมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีแรงเทขายลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีปิดเป็น pin bar นะครับ แล้วก็มีแท่งซื้อ bullish นะครับไปขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งคู่นะครับ แท่งคู่นี้แล้วก็สัญญาณ bullish ปิดขึ้นไปเหนือของ pin bar ก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็ในวันศุกร์ปิดเป็นสัญญาณ bullish ขึ้นต่อนะครับ มีแนวโน้มสูงมากที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ คือที่ผมวิเคราะห์ให้ใน Trading View นะครับ ก็ถือไปเลย สาม เดือนนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนนะครับ ย่อลงมาพักตัว แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นแนวรับนะครับ ก็จะไปที่โซนที่ break out ขึ้นไปได้โซนนี้นะครับ ถ้าใช้ Fibo นะครับ วัดดูก็จะประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซนนี้นะครับ แล้วก็ล่างสุดถ้าลงมานะครับ ก็จะให้ไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า แนวรับที่อยู่ล่างสุดนะครับ ส่วนแนวต้านให้ไปที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ สองระดับด้านบน มีแนวโน้มมากนะครับ สูงมากที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ